ดาบที่ค่ะ
ดาว
好，可以，可以按 C 了。
ทำนี่ไหมพี่เจมส์
เอาบอตี้เลยดีกว่า
ครับ โอ้ลายโอ้ลายโอ้ลาย มีคนลงด้วย ใส่โค้ดด้วย
นี่ไงขับรถ โชคดีเพื่อน
ระเบิดใส่ดิ เออ
ขับรถขับรถ
เออ very good
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
ผมใส่กรอบแป๊บนะ
ไว้
สวย
มาไหมมาไหม
ใต้ตีนเราสองตัวนะ
มาไหมมาไหม มา
โอ้ ผมตก
โก้แล้วโก้แล้วโก้
มีสองตัวนะ
เย็ดเก้
โอ้แม่เจ้าโอ้ไหนจากไหนวะเนี่ย ตาย
ไว้ตีหนึ่ง
ตอนไหนตายแล้วพี่ ดาบที่ค่ะ
ดาว
好，可以，可以按 C 了。
มาก่อนมา
ช่วย30,000นะนัดทำเป็นเล่น
ผมได้20,000